ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ เจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ ใบแรกค่ะ ไพ่ห้าถ้วย ใบที่สองค่ะ เก้าถ้วยค่ะ ใบที่สาม The Hangman ค่ะ ในเจ็ดวันนี้ของคุณ คุณจะมีเรื่องให้ผิดหวัง หรืออาจจะหมายถึงการสูญเสียของรักของคุณก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเนี่ย หมายความว่า ถ้าเกิดเป็นคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ไพ่นี้ก็จะบ่งบอกว่าคุณอาจจะได้พบคนที่ถูกใจที่มีอายุมากกว่าก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ไพ่ใบนี้ก็มีความหมายอีกความหมายหนึ่งว่า ระวังคุณอาจจะมีความรู้สึกกับใครที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ ในเป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ หรืออีกความหมายของไพ่นะคะ ก็หมายความว่าช่วงนี้คุณจะมีคนคอยอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ The Hangman เนี่ย จะบ่งบอกว่าในเจ็ดวันของคุณเนี่ย ก็คุณอาจจะต้องมีเรื่องให้ปวดหัวนะคะ มีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ทำให้คุณไม่สบายใจ วิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีโรคประจำตัวเรื่อง เอ่อ เรื่องของการนอนไม่หลับ หรือไม- ไมเกรนนะคะ ก็ให้ระวังกันนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะสูญเสียของรักนะคะ หรือข้าวของที่เป็นของรักพังเสียหายนะคะ และในช่วงเจ็ดวันนี้ของคุณ คุณอาจจะได้พบเจอเจอผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ คอย support คุณถ้าเกิดคุณมีปัญหานะคะ คุณโชคดีค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณแน่ๆ แต่ก็ ให้ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันนิดนึงนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของความเครียดนะคะ นอนไม่หลับหรือว่าเป็นไมเกรนนะคะ ก็ให้ระวังตรงนั้น ก็ขอให้คนวันศุกร์นะคะ ทำใจให้สบายนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะ แต่คุณก็ ต้องใจเย็นๆนะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ